สวัสดีครับผมหนุ่มชีวาส ไรซิ่งมวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงครับ
เอ๊ะ ที่ธรรมศาสตร์ที่นู่นเลย แล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีหลายคนครับผมเด่นพระด่างพวกพี่น้องในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
อายุสิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบแปดหกสิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับพฤหัสน้อย เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ครับผม ก็ดูมาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินถึงตัวครับ
ตามสไตล์เราเลย ล่าสุดต่อยไว้ที่
ไปที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
สิงห์อุบลครับ
ไปกับมั้ง
ชนะน็อกครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสี่ครับ
ร้อยสามสี่วันนี้ไม่ต่อยร้อยสี่ห้าเลยเหรอ
ครับผม ก็ปล่อยๆขึ้นมาครับ
คือไงมาแทนหรือว่าไง
มาแทนทั้งคู่ครับ
อ๋อยกมาทั้งคู่เลยก็เลยปล่อยไปร้อยสี่ห้าเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้
ครับผม ก็พอดีครับผม
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาชนะใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ประมาณสองสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
เจ็ดสิบแปดสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็เป็นกำลังใจด้วยผมวันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ครับ